สวัสดีครับพวกเราที่รักทุกคน ผมกำลัง พูดถึงประสบการณ์ ของการเรียนรู้ หรือของการค้นพบชีวิต ที่เต็มไปด้วย คุณค่าและความหมายอย่างแท้จริง ชีวิตที่เราจะต้อง จะต้องเป็นอิสระจากความคิดลบ จะต้องเรียนรู้ที่จะ คิดอย่างเป็นระบบที่สุด จะต้องเรียนรู้ที่จะมีชีวิต อย่างมีความหมายและมีคุณค่าที่สุด ซึ่งแน่นอนการ รู้ทันชีวิต รู้เท่าทันชีวิต หรือรู้เท่าทันโลก น่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคน มันอาจจะหมายถึงการ หายใจ ให้พ้นน้ำหรืออยู่เหนือผิวน้ำนั่นเอง ซึ่งผมได้อ่านบทความ ที่สร้าง แรงบันดาลใจและพัฒนาตัวเอง จาก จาก บอยวิส วิสกอต ดอท คอม ที่พูดถึงเรื่องการเข้าใจชีวิต รู้จักตัวเองหรือการ ค้นพบ ความจริงของ การเป็นมนุษย์ที่เราไม่ปฏิเสธหรือต่อต้าน ระบบ เศรษฐกิจหรือระบบของ ของโลกใบนี้ที่เต็มไปด้วย เงินตรา หรือเต็มไปด้วยวัตถุ ที่คอยปรนเปรอมนุษย์จนทำให้เรา บางคนอาจจะคิดว่าเงินคือสิ่งชั่วร้าย หรือหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเรากำลัง ถูก ควบคุมด้วย วัตถุหรือด้วยเงิน ด้วยเงินตรา แต่วันนี้ถ้าเราเข้าใจชีวิต อย่างแท้จริงแล้ว เราจะรู้ว่า บางที การใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ เงินก็อาจจะเป็น เป็นประดุจดังเครื่องมือ หรือบางคนอาจจะบอกเป็นเหมือนดังแก้วสารพัดนึก ที่ทำให้เราสามารถที่จะ ที่จะ จัดแจงหรือใช้สอยชีวิตได้อย่างมีคุณค่า ความสุขหรือสิ่งที่ มนุษย์มักจะไขว่คว้าก็อาจจะเริ่มต้นจากการ ใช้เครื่องมือหรือใช้เงินในการตอบสนองกับความต้องการของเรา จริงแล้วเงินเป็นเป็นเพียงแค่สะพาน เพื่อนำเราเราไปสู่อะไรก็สักอย่างที่เราต้องการ เราไม่ได้ต้องการเงินหรอกความจริงแต่เราต้องการสิ่งนั้น และสิ่งนั้นที่เราต้องการก็ต้องใช้ ใช้เงิน เพื่อที่จะไปแลกเปลี่ยนหรือเพื่อที่จะไปดึงดูดมันเข้ามา ใช่วันนี้เราต้องค้นพบความจริง กับการมีชีวิต ซึ่งมีความหมายมากกว่าการเกิดมาเพื่อหาเงิน ซึ่งนั้นในความจริงแล้วเราอาจจะยอมรับว่าคนส่วนใหญ่ อาจจะติดยึดอยู่กับการ ดิ้นรนเลี้ยงชีวิต หรือการมีชีวิตอยู่เพื่อการ หารายได้ เพื่อให้มีชีวิตอยู่รอด ไป ไปเดือนเดือน หลายคนอาจจะไม่มีเวลาแม้จะคิด กับตัวเองด้วยซ้ำว่า หรือไม่ไม่ไม่มีเวลาแม้จะจะกลับมาทบทวนกับตัวเองด้วยซ้ำว่าเราเกิดมาเพื่อทำอะไร หรือเกิดมาเพื่ออะไรแต่ผมก็ยังรู้สึกว่า ชีวิต ที่เรากำลังเรียนรู้ อยู่กับตัวเองรู้จักตัวเอง คือการ ค้นพบ ความหมายของ ความเป็นมนุษย์นั่นเอง ซึ่งผมก็ชอบคำกล่าวที่ว่า เราจะต้องหายใจให้พ้นน้ำ เราจะต้องหายใจพ้นน้ำให้เร็วที่สุด มันหมายถึงเราจะต้อง ตอบโจทย์ชีวิตของเราให้ได้ว่า เราจะใช้ชีวิตแบบไหนในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมง ในแต่ละอาทิตย์สัปดาห์แต่ละอาทิตย์แต่ละเดือนหรือแต่ละปีอย่างน้อยที่สุด ก็เพื่อทำให้เรา ได้ใช้ชีวิตอยู่ มากกว่าการมีชีวิตอยู่ไปวันๆชีวิตที่เราจะต้องเอาเวลาที่เหลืออยู่ เพื่อที่จะทบทวนตัวเองให้ได้ว่าเราเกิดมาเพื่อทำอะไร อะไรคือภารกิจอะไรคือสิ่งที่เราจะต้องใคร่ครวญไตร่ตรองเพื่อที่จะค้นพบ ความรู้สึกที่แท้จริงไม่ใช่เพียงแค่การเอาตัวรอด หรือการใช้ชีวิตด้วยความรู้สึก ไม่มั่นคงหรือรู้สึก รู้สึกเปล่าดายหรือรู้สึกกลัว ที่จะต้องสูญเสีย วันนี้เราต้องรู้จัก ตัวเองให้มากขึ้น ว่าเราทุกคนทำอะไรได้หลายอย่าง มีหลายอย่างที่เราสามารถที่จะจะเติมเต็มชีวิต เพิ่มพูนศักยภาพของความเป็นมนุษย์ และแน่นอนเมื่อเราเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริงแล้ว เราอาจจะได้รู้ความจริงว่าความสำเร็จ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่จำเป็นจะต้องเริ่มต้นด้วยการได้รับ ค่าตอบแทนหรือเงินทอง แต่มันเริ่มต้นจากความสุขเริ่มต้นจากการไว้วางใจชีวิต เริ่มต้นจากการเข้าใจตัวเองเข้าใจความจริง ดังนั้นตอนที่เราจะ จะต้องฝึกฝนที่จะรีบหายใจให้พ้นน้ำ รีบหายใจให้พ้นน้ำให้เร็วที่สุดนั้น ไม่ใช่เพื่อเงิน แต่เพื่อที่เราจะได้เป็นอิสระ จากเงินต่างหาก เงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของชีวิต แต่ชีวิตก็ต้องใช้เงิน เพียงแต่อย่าใช้เงิน อย่าใช้ทั้งชีวิตไปแลกกับเงิน ตั้งเป้าหมายให้ได้ แล้วเราจะรู้เลยว่า การกลับมารู้จักตัวเอง รู้จักชีวิต เป็นสิ่งสำคัญที่สุด สำหรับพวกเราทุกๆคน มันเป็นการค้นพบ ชีวิตที่มัน มันมีความหมายจริงๆ อย่ามาเสียเวลา อยู่กับการ ดูถูกหรือตัดสินตัวเอง หรือการที่เรา ติดกับ อยู่กับ ความคิด หรือความ เชื่อ ผิดๆที่ทำให้เราติดกับอยู่กับการ ยอมจำนนหรือความรู้สึกกลัวหรือความรู้สึกผิด และในวันที่เรา จะต้องข้าม ความล้มเหลว นะเดินข้ามความล้มเหลว เราจำเป็นจะต้องทุ่มเทหัวใจของเรา ขัดเกลาชีวิตของเรา ให้ งดงาม และมีความหมาย อาจจะต้องใช้เวลา ในการตกผลึก เพื่อจิตวิญญาณดวงนี้ของเราเขาเติบโตขึ้น แต่เมื่อไหร่ที่เราเข้าใจชีวิตแล้ว เราจะไม่กลด่า เราจะไม่รู้สึก บีบคั้น เราจะไม่รู้สึกผิดอีกต่อไป เราจะเข้าใจชีวิต ในแบบของคนที่เข้าใจความจริง ของธรรมชาติเข้าใจความจริงของโลกของผู้คนของมนุษย์ และที่สำคัญก็คือ เราจะมอง มองโลกใบนี้ด้วยความรู้สึกใหม่ ด้วยความเข้าใจชีวิตด้วยความเท่าทันชีวิต ซึ่งเราต้องยอมรับว่าทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ล้วนมีเป้าหมายเป็นของตัวเอง หลายคนอาจจะหมายถึงการ บันทึกเรื่องราว หรือตำนานชีวิต ที่ทำให้เราได้จดจำและรู้สึกว่าชีวิตนั้น ไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่มันเต็มไปด้วยความหมายและการค้นพบ ต่างหากที่แต่ละคนจะต้อง จะต้องตกผลึกหรือค้นพบได้ด้วยตัวเอง เราทุกคนสามารถเลือกเส้นทางชีวิตของเราได้เสมอ และที่สำคัญ แม้หลายครั้งสิ่งที่เราต้องการมันจะไม่ง่ายนักแต่เราจะต้องเรียนรู้ที่จะเข้าใจความจริงอย่าง ถูกต้อง เรียนรู้ที่จะ ที่จะรู้ความจริงว่าบางสิ่งบางอย่างหรือสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะสอนให้เราได้บทเรียน ได้เรียนรู้ได้เข้าใจชีวิตได้ยอมรับความจริงและข้ามผ่านไป สู่สิ่งที่เหนือกว่า สิ่งที่มีค่ามีราคาที่ต้องจ่ายอาจจะหมายถึงประสบการณ์ชีวิตเพื่อจะสานต่อสืบทอด ความใฝ่ฝันที่ยิ่งใหญ่ของพวกเรา ให้มีคุณค่ามากกว่าการ อดครวญ หรือการใช้ชีวิตอย่างพิรี้พิไรไปวันๆหนึ่ง เราจะ สามารถใกล้ความฝันได้มากกว่าเดิม สามารถทำให้ความฝันของเรากลายเป็นความจริงได้มากขึ้นเมื่อเราปิ๊งแวบ เมื่อเราเข้าใจชีวิต เมื่อเรายอมรับตัวเองเมื่อเราค้นพบความคิดหรือ หรืออะไร หรืออัลกอริทึมหรือเป้าหมายที่ชัดเจนที่เราจะต้องไม่จมปลักอยู่กับอดีตหรือกังวล แต่อนาคต ที่ยังมาไม่ถึงการมีชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะ คือการค้นพบชีวิตที่แท้จริงของเรา ที่เราต้องเริ่มสื่อสารกับ กับตัวเราเองมากขึ้นเริ่มที่จะยอมรับ ความจริงที่ทำให้เราเป็นอิสระจากความคิดลบนั่นเอง ผมเชื่อว่าวันนี้พวกเราทุกคนกำลังหา หาวิธีการรีเซ็ต ชีวิตหาวิธีการเริ่มต้นใหม่ให้กับตัวเอง และไม่ ไม่เป็นเหยื่อ ของความรู้สึกเห็นแก่ตัว อะไรก็แล้วแต่ที่เราได้เจอและเข้าใจมันเป็นอย่างดี เราจะได้ใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทยังไงล่ะ เราจะได้ให้โอกาสตัวเองเหมือนที่เราเองก็เคยให้โอกาสคนอื่น ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่าไปโทษ อย่าไปโทษอะไรทั้งนั้น กลับมามีสติ กลับมา เรียนรู้ที่จะเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง อย่าบ่ายเบี่ยงอย่าใช้ชีวิตอย่างคนที่ มีข้อแม้ หรือติดกับอยู่กับ เงื่อนไข หรือความคาดหวังในแบบที่เรา สร้างวิมานในอากาศมากเกินไป เรามีพื้นที่ของชีวิตในแบบของตัวเรา เรามีเวลา ที่จะ อยู่กับตัวเองเพื่อที่จะทำให้เราฉลาดขึ้นไม่ใช่ทำให้เราติดกับอยู่กับความคิดหรือความโง่เขลา รู้ทันความคิดเพื่อที่จะตอบคำถามง่ายๆให้กับตัวเองกับให้กับชีวิต และไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนใคร ชีวิตของเราก็เป็น เป็นตัวเรานั่นเอง ที่ของเราไม่จำเป็นต้องเหมือนใครและไม่จำเป็นต้องมีข้ออ้าง อยู่ในชีวิตประจำวันจนทำให้เราไม่สามารถที่จะ ก้าวเดินไปสู่หนทางของสิ่งที่เราปรารถนาหรือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ การมีเวลาอยู่กับตัวเองการใช้ชีวิตในปฏิสัมพันธ์ที่เราไม่อึดอัด และเป็นอิสระจากความคิดลบจะทำให้เราขยาย โอกาส ของความสำเร็จและเป้าหมายของเราที่จะก้าวเดินต่อไปจะรวดเร็วขึ้น พวกเราที่รักทุกคน ผม ผมค้นพบความสงบ จากการอยู่อยู่กับตัวเอง และไม่หลงติดกับอยู่กับความคิดหรือจมปลักอยู่กับ อารมณ์หรือสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราพอใจหรือไม่พอใจก็ตาม อย่าไปหลงยึดอยู่กับความคิด ลบหรือติดกับอยู่กับความรู้สึก ที่ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด มันอาจจะเกิดขึ้นจากความพลาดพลั้งความประมาท อาจจะเกิดขึ้นจากประสบการณ์ที่ชีวิตกำลังสอนเรา โลกและจักรวาลกำลังบอกสิ่งดีๆให้กับเราอยู่เสมอ เราต่างหาก อย่าผ่อนปลนอย่าผัดวันประกันพรุ่ง กลับมาใช้ชีวิต ด้วยการเติมพลังที่จะพร้อม ไปสู่ สิ่งดีๆในวันพรุ่งนี้หรือในวินาทีนี้ อ่านหนังสือ เล่มโปรดดูหนังที่อยากดู มีเวลา เล่นกับหมาแมวที่บ้าน มีพื้นที่ส่วนตัว ที่จะเติมเต็มความใฝ่ฝันเติมเต็มทัศนคติบวก และการ อยู่กับความตื่นรู้อยู่กับความมีสติสัมปชัญญะ จะทำให้เรา ออกจาก โลกใบเก่าหรือความคิดลบได้อย่างง่ายดาย วันนี้สิ่งที่พวกเรา มักจะ มักจะติดกับกันอยู่มักจะ มักจะผ่อนปรนกับตัวเองนั่นก็คือเราให้เวลากับตัวเองน้อยเกินไปแต่เราให้เวลากับการสนใจสิ่งรอบข้างหรือผู้คนรอบตัวเรามากเกินไป จนไม่มีเวลาที่จะ ที่จะมา มาตื่นรู้หรือมารู้จักตัวเองอย่างแท้จริง วันนี้ถ้าเราเหน็ดเหนื่อยจากการทำงาน เราก็ควรมีเวลาอยู่กับตัวเองเพื่อพักผ่อน เพื่อผ่อนคลาย ถ้าเรารู้สึกว่าการอยู่คนเดียวจะทำให้เราตื่นเบิกบานเราก็หาเวลาให้กับตัวเองมากขึ้น ชีวิตของเราไม่ต้องต่อรองกับใคร และไม่จำเป็นจะต้อง ติดยึดอยู่กับ ความเชื่อแบบเก่าๆเราอาจจะ ไม่เคยชิน กับการดูแลเปลี่ยนแปลงชีวิตแต่วันนี้ ถ้าเราเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริงแล้ว เราจะเปลี่ยน ตัวตนเก่าของเราไปอย่างสิ้นเชิง จะเป็นคนที่เรียบง่ายขึ้น จะเป็นคนที่ มีความละเอียดอ่อนมีความพิถีพิถันกับชีวิตมากไม่ไปเปรียบเทียบกับใคร เราเป็นตัวเองและเป็นตัวเองที่ดีที่สุด ที่สำคัญก็คือ อย่า เสียเวลา อยู่กับความรู้สึกเจ็บปวดหรือรู้สึกผิดมากเกินไป แก้ไขมันเริ่มต้นมัน และที่สำคัญคือมีชีวิตอยู่ด้วย ความเป็นศิลปิน ศิลปะ ไม่จำเป็นจะต้องลอกเลียนแบบใครไม่จำเป็นต้องเหมือนคนอื่น เราแค่ เรียนรู้ ที่จะทำสิ่งดีที่สุด ไม่ว่ามันต้องใช้เวลานานแค่ไหน มันต้องเริ่มต้นตั้งแต่วินาทีนี้ แม้ในสุดท้ายเราอาจจะไม่ได้ดังที่เรา ปรารถนาแบบสมบูรณ์แบบ แต่เราได้ทำแต่เราได้เริ่มต้นในสิ่งที่ดีที่สุดแล้ว นั่นคือการให้โอกาสตัวเอง เริ่มต้นที่จะเป็นตัวของตัวเอง เริ่มต้นที่จะทำสิ่งที่ ที่ดีที่สุด จงเป็นตัวของเราเอง เพราะคนอื่นนั้นเขามีคนเป็นกันหมดแล้ว นี่คือคำพูดของ ออกัสไวท์นักเขียนระดับโลกผู้มีชีวิตอยู่เมื่อร้อยปีที่แล้ว เขาพูดถึงการมีชีวิตอยู่ที่ เราอาจจะ เรียนรู้ชีวิตในแบบของคนที่ไม่ติดอยู่ใน ในกรอบ หรือติดอยู่ใน เงื่อนไขที่เราสร้างขึ้นมา หรือสังคมหรือผู้คนกำลัง ยัดเยียดหรือหยิบยื่นให้เราแต่ต้องเป็น อิสระที่เป็นความงดงาม อิสระที่ ตื่นรู้เบิกบาน อิสระที่ไม่เข้าไป ล่วงล้ำหรือว่าละเมิด หรือสร้างความรู้สึกอึดอัดให้กับใคร วันนี้เราต้องค้นพบตัวเอง พร้อมที่จะรู้สึกถึง ความ มีสติสัมปชัญญะ ความมีปัญญา และแน่นอนเราต้องยิ้มรับกับทุก ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา โลกนี้มีวิธี ที่จะทำให้เราสำเร็จนับล้านแบบ ร้อยล้านวิธี ไม่จำเป็นจะต้องเหมือนใครไม่จำเป็นต้องไปเลียนแบบใคร โลกนี้มีวิธี มีความสุขได้ล้านแบบวิธีที่จะไปประสบความสำเร็จมากมาย เราแค่เลือกวิถีชีวิตที่ยอดเยี่ยมและมีคุณค่ากับตัวเอง ผมรู้สึก ถึงความสงบมากขึ้น การที่อยู่กับตัวเองทำให้ผมเห็นความคิด ได้กลับมาดูชีวิต ได้รู้สึกกับตัวเองมากขึ้น และแน่นอนมันทำให้ผมค้นพบ ชีวิต ที่ลงตัวหรือที่สมดุล ตามธรรมชาติของมัน ไม่ต้องไป เปรียบเทียบกับใคร ไม่ต้องไป รู้สึกว่าเราต่ำต้อยหรือเหนือกว่าคนอื่น ทุกอย่างที่เราเรียนรู้ คือการค้นพบจักรวาลภายในของเราซึ่งไม่เหมือนคนอื่นและไม่มีใครเหมือนกับเรา ไม่มีใครใหญ่กว่าใครไม่มีใครเล็กกว่าใคร วันนี้เราแค่ หลุดพ้นไปจากสิ่งที่กำลังแย่งชิงดิ้นรน สิ่งที่เรา กำลังติดกับอยู่กับ กับความคิดของเราเองกับความเชื่อบางอย่าง ที่ทำให้เราติด กับอยู่กับความรู้สึก มากมายที่คอยรุมเร้าเรา วันนี้ลองตั้งสติดู อย่าใช้ชีวิตอย่างห่อเหี่ยว เราทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในหนึ่งวันเท่ากัน แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือการใช้ชีวิต ที่มัน ที่มันไม่เหมือนกัน บางคนก็ใช้ชีวิตคุ้มค่าที่สุด แต่บางคนก็หาคุณค่า และชีวิตที่มีความหมายให้กับตัวเอง ซึ่งมันก็สำคัญสำหรับ ช่วงเวลาที่เรากำลังเปลี่ยนผ่าน ช่วงเวลา ของ ของโลกที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่ สู่อนาคตใหม่ที่ไม่เหมือนเดิม จะไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง เสียเวลากับเรื่องไร้สาระ อย่าเอาชีวิตของเราไปวุ่นวายกับชีวิตคนอื่นมากเกินไป และอย่า นั่งพร่ำเพ้อใจลอย ฝันเฟื่องไปวันๆอย่างไร้จุดมุ่งหมาย ใคร่ครวญ และมีสติ ปัญญาให้มากขึ้น มีความรู้สึก ว่าเรากำลังค้นพบความใฝ่ฝันที่ยิ่งใหญ่ ที่เรากำลังจะ ดีไซน์ออกแบบชีวิตของเรา ด้วยการ ด้วยการเริ่มทำอะไรให้กับชีวิต ด้วยความรู้สึกเพลิดเพลินที่จะเห็น ที่จะลงมือที่จะก้าวไปสู่สิ่งที่ดีที่สุด และแน่นอนตอนที่เรา ลงมือทำอะไร ด้วยความรักด้วยความรู้สึก ผูกพัน เราจะพบกับความมหัศจรรย์หรือความสำเร็จหรือความสนุกสนานกับชีวิตอย่างง่ายดาย ถ้าเราอยากจะรู้ว่าอีก หกเดือนชีวิตเราจะเกิดอะไรขึ้นอีกหนึ่งปีชีวิต ของเราจะได้รับผลลัพธ์อะไรและอีก สองสาม ปีข้างหน้า เราจะเป็น ชีวิตของเราจะเป็นแบบไหน ให้เรา หาภาพความรู้สึก รับรู้สติปัญญาตอนนี้ให้ได้ เห็นจินตนาการที่เราอยากเป็นให้เจอ หาเป้าหมายหาสิ่งที่เรากำลังเรียนรู้ที่เราจะไปถึงมันด้วยการ ด้วยการสร้างภาพด้วยการสร้างความรู้สึก ที่เราจะไปถึง มันให้รวดเร็วที่สุด ทั้งหมดนี้ที่ ผมกำลังบอกพวกเราก็คือสิ่งที่ผมฝึกอยู่ตลอดเวลา ฝึกที่ออกจากความจากออกจากความคิด ออกจากความรู้สึก ที่มันคอย คอยบีบคั้นเรา ออกจากหัวใจของเรา ที่บางครั้งมันคอย คอยอะไร คอยกระตุ้นให้เราติดติดกับอยู่กับความคิดกับอารมณ์กับอดีตกับความรู้สึกบางอย่างที่มัน รุมเร้าใจเรา วันนี้เราต้อง เข้าถึง ความรู้สึก แห่งจิตวิญญาณ ของเราอย่างแท้จริง เรากำลังเห็น ถึงความหวังเห็นถึงการเป็นผู้ ลิขิตโชคชะตาชีวิตของเรา ซึ่งวันนี้เราได้ ได้ยอมรับกับตัวของเราอย่างแท้จริงแล้ว เราได้ยอมรับจิตใต้สำนึก เราได้ยอมรับตัวตนของชีวิตของเราที่จะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ให้สุดยอดกว่าเดิมให้ยอดเยี่ยมกว่าเดิม คนใหม่ที่ ที่ละเอียดอ่อนคนใหม่ที่มีความอ่อนโยน คนใหม่ที่จะไม่ใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยว จะมีสติปัญญา จะมีชีวิตอยู่ด้วยความรู้สึกว่าไม่มี ไม่มีอะไรที่จะทำให้เรารู้สึกเปล่าเปลี่ยว รู้สึกเหงารู้สึกท้อแท้ต่อไป เรากำลังสร้างตัวตนของเราด้วยการค้นพบสติปัญญาที่ล้ำเลิศ เราจะข้ามพ้นความทุกข์หรือสิ่งที่ทำให้เราเสียใจ และมีชีวิตอยู่อย่างคนที่ ปราดเปรื่องและฉลาด เราเปลี่ยนใครไม่ได้ แต่เราเปลี่ยนตัวเองได้และเราเริ่มต้นที่ตัวเราเอง ด้วยการเปลี่ยน mindset ของตัวเองอย่าเสียเวลากับการโต้เถียงกัน หรือแม้แต่การติดกับอยู่กับอารมณ์ที่มันคอยทำให้เรารู้สึกขุ่นมัวเศร้าหมอง หรือว่ามัน มันอะไร มันติดกับอยู่กับความคิดด้วยความรู้สึก ที่เรายอมจำนน เราต้องเปิดใจให้กว้าง เราต้องเข้าใจชีวิต ในแบบของคนที่ ที่ไม่หลอกตัวเอง กล้าที่จะพัฒนาตัวเองไปสู่หนทางของความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งโรจน์ เลิกดราม่าเลิกใช้ชีวิต ในแบบของคนที่สร้างภาพ โอ้อวดหรือติดกับอยู่กับความหลงระเริงอยู่กับวัตถุ กับการ โหยหาขาดแคลน เปลี่ยน ชีวิต ให้มันยิ่งใหญ่ ด้วยการวางเรื่องดราม่าลงแล้วก็ ชีวิตของเรามันต้อง move on ไปข้างหน้า ไม่ใช่ก้าวถอยหลังหรือยืนอยู่ตรงที่เดิม สิ่งนี้ต่างหาก ที่พวกเราจะต้อง ก็ต้องเรียนรู้จิตวิญญาณของเรา เรียนรู้ความรู้สึก ที่เราจะต้อง ค้นพบจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ของเราให้ได้จริงๆเมื่อเราค้นพบความรู้สึกนี้แล้ว เราจะเข้าใจชีวิตของเรา อย่างแท้จริง เราจะออกจากความทุกข์ออกจาก สิ่งที่มันกำลัง รุมเรา และเราจะเป็นอิสระ จากความคิดทั้งมวล ในที่สุดเราจะเข้าถึงความสวยงามของชีวิต เข้าถึงความล้ำเลิศของความเป็นมนุษย์ ยังไม่มีข้อสงสัย ช่วงเวลาตรงนี้ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ของพวกเราทุกคนของมนุษย์ทุกคน ที่จะต้องสร้าง ความคิดบวก สร้างทัศนคติที่ดีให้กับชีวิต เพื่อผัน หรือพัฒนาตัวเอง เพื่อผันตัว หรือพัฒนาต่อยอดไปสู่ ชีวิตที่ล้ำเลิศ ด้วยการเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง ชีวิตคือความเป็นไปได้ ชีวิตคือความงดงาม สิ่งที่เกิดขึ้นมักดีเสมอ ทัศนคติแห่งการมองเห็นโลก คือการยอมจำนน กับความดีงาม ศิโรราบกับความรักและความบริสุทธิ์ กับหัวใจที่เบิกบาน กับการ จูนตัวเองทุกวัน ถึงการพูดกับตัวเอง ถึงการสื่อสารกับจิตใต้สำนึก ถึงการยอมรับว่าเราเองเป็นคนโชคดี ถึงการยอมรับใน ชีวิตที่ยอดเยี่ยมที่เราจะกำลังจะเป็นผู้ลิขิตชีวิตของเราหรือกำลังดำรงอยู่ ในธรรมชาติ ที่ยิ่งใหญ่ที่เรากำลังเป็นผู้เลือก ให้กับชีวิตของเราอย่างแท้จริง วันนี้ ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะ ฝึกการมองโลกในแง่ดี ที่จะทำให้เราโลกโปร่งเบาสบาย รักตัวเองมากขึ้น เข้าใจตัวเองและผู้อื่นมากขึ้น รู้จักการให้อภัยอย่างแท้จริง การมองโลกในแง่ดีจะทำให้เราเป็นอิสระจากความเจ็บปวดทุกข์ทรมาน จะทำให้เรา สลายความอิจฉาริษยาอาฆาตพยาบาท ความขัดแย้ง ความชิงชัง หรือแม้แต่ความสูญเสียหรือความทุกข์ ซึ่งมนุษย์เราส่วนใหญ่คิดถึงเรื่องเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ถ้าเราไม่เรียนรู้ที่จะ มองโลกในแง่ดี ไม่เรียนรู้ที่จะ ฝึกคิดบวก เพื่อเราเพื่อรับมือกับทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เราจะไม่มีวัน ที่จะมีชีวิตอยู่อย่างสมดุลบนโลกใบนี้ได้ เราต้องรู้สึกถึงความโชคดีอยู่เสมอ ที่เรามีลมหายใจอยู่ เราต้องรู้สึกถึงชีวิต ที่เรากำลังเผชิญอยู่ด้วยความ กล้าหาญด้วยความเด็ดเดี่ยวแม้สิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะเป็นความผิดพลาดสิ่งที่เรากระทำกับตัวเอง แต่วันนี้ชีวิตที่สวยงาม คือประตูอีกบานหนึ่งที่เรากำลังเปิดออก และชีวิตที่เป็นอดีตหรือเป็นความผิดพลาด คือประตูอีกบานหนึ่งที่กำลังปิดลง ประตูที่เปิดใหม่คือโอกาสใหม่ๆที่ทำให้เราสัมผัส กับความจริงของชีวิตที่เหนือกว่า เพียงแค่เราเรียนรู้ที่จะ ยอมรับตระหนักรู้ ปล่อยวาง และตื่นรู้เบิกบานกับชีวิต เราก็จะพบกับชีวิตที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง ถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องยอมรับ ในสิ่งที่เราไม่อาจจะควบคุมได้ ในสถานการณ์ที่บางสิ่งบางอย่างอาจจะดูเลวร้ายหรือขัดขวาง ทำให้เราไม่สามารถ บรรลุถึงสิ่งที่เราปรารถนา หรือทำให้เราต้องรู้สึกทุกข์ทรมานกับสิ่งที่ เกิดขึ้น แต่ในที่สุดเมื่อเราเข้าใจถึงความจริงของชีวิต เราจะรู้เลยว่ามันคือการขัดเกลา มันคือการเรียนรู้ที่จะทำให้เราออกจากความ โง่เขลาหรือความไม่รู้ วันนี้เราต้องสร้างกระแสบวกเราต้องสร้างจินตนาการ ของจิตวิญญาณของเราที่เต็มไปด้วย ความรู้สึกกล้าหาญท้าทายรอบตัวเราเต็มไปด้วยความหวังเต็มไปด้วยผู้คนที่มีความใฝ่ฝันอันยิ่งใหญ่เหมือนกับเรา ทุกคนเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความปรารถนาเต็มไปด้วยความสำเร็จและหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่เรากำลังไปก้าวจะก้าวไปถึงนี่การนี่คือการหว่านเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความรัก แห่งความเมตตาแห่งความดีงามที่มันจะเกิดขึ้นในหัวใจของเราทุกคน ซึ่งสิ่งนี้เมื่อเราได้เข้าใจความจริง ของชีวิตแล้ว เราจะ เราจะเข้าใจพลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์ พลังอำนาจอันยิ่งใหญ่ของความเป็นชีวิตอย่างแท้จริงอย่างไม่มีข้อสงสัย วันนี้เราแค่ยอมรับความไม่เที่ยง อย่าไปยึดมั่นกับชีวิตจนทำให้ ชีวิตของเรากลายเป็นความทุกข์ กล้าที่จะเริ่มต้นกล้าที่จะเรียนรู้กล้าที่จะฝึกฝนกล้าที่จะค้นพบความจริงของชีวิตค้นพบสัจธรรมของความเป็นมนุษย์ด้วยตัวเอง และทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นก็จะค่อยๆทำให้เราได้ก้าวพ้นขีดจำกัดหรือสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกติดลบ ไม่ว่าบทเรียนและสิ่งที่เกิดขึ้นมันจะทำให้ชีวิตแย่ลง แต่การเริ่มต้นใหม่มีอยู่เสมอการมองเห็นคุณค่าสิ่งดีๆในชีวิต คือสิ่งที่เราทุกคนต้องทำให้ได้ ก็แค่ หาเวลาหยุดคิดและใคร่ครวญ ตึกตรองและทำ ทำให้สิ่งที่เกิดขึ้น กลายเป็นการ เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าอันมีคุณค่า มันคือการตกผลึก ที่จะทำให้ชีวิตของเราผ่านพ้นยามท้อแท้ สิ้นหวังหรือแม้แต่ชีวิตที่ เรากำลังหลงระเริงให้กลายเป็นคนสมดุลขึ้นอย่างแท้จริง มีชีวิตอยู่ในปัจจุบันขณะ และเราจะได้เรียนรู้และจดจำชีวิตว่า เราจะใช้ชีวิตอย่างมีความหมายและมีคุณค่าที่สุดขอให้เรา ได้ค้นพบประสบการณ์ อันยอดเยี่ยมนี้ด้วยตัวเองกับการ ค้นพบ วิธีการรู้ทันชีวิตและรู้ทันโลกด้วยตัวเราเองด้วยความรักจากหัวใจ สวัสดีครับ